บทที่ ห้า ในสวนหลังบ้านของครอบครัวจี อาเล่มองท้องฟ้าเบื้องบนด้วยความสับสน เขาไม่รู้เกี่ยวกับหมู่บ้านโบราณและเขาไม่ได้ยินเกี่ยวกับจักรพรรดิหนุ่มที่ทัดเทียมกับลูกพี่ลูกน้องของเขา พี่ซูคุณรู้จักหมู่บ้านโบราณไหม ออเลมองลูกพี่ลูกน้องของเขาด้วยความสงสัย ยันดี้ขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดด้วยความตกใจเล็กน้อย ฉันได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับหนังสือโบราณบางเล่มว่ามีพลังแปลกๆที่เรียกว่าหมู่บ้านโบราณมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีความแข็งแกร่งและลึกลับอย่างมากกว่ากันว่ามีเบื้องหลังที่แท้จริงอยู่ในอาณาจักรบน อาลีตกใจมากเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูด เมื่ออายุเท่าเขาเขาคุ้นเคยกับคำว่าอาณาจักรบนจริงๆ เพราะพวกเขาก็มีภูมิหลังเช่นกัน สัตว์ประหลาดเก่าทั้งหมดในครอบครัวโบราณและดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเพราะคำว่าหมู่บ้านโบราณ สำหรับคนเช่นพวกเขาซึ่งมีชีวิตอยู่มานับพันปี พวกเขาคุ้นเคยกับพลังนั้นจริงๆ เพราะพลังนั้นเคยเข้าร่วมในสงครามจากปีศาจ พวกเขาไม่กล้ารุกรานกองกำลังนั้นอย่างไม่เป็นทางการ แต่นักบวชผู้ฝึกฝนที่โง่เขลาบางคนเริ่มโจมตีที่ที่หมู่บ้านโบราณถูกคว้ารางวัลไป แน่นอนว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ทันใดนั้นท้องฟ้าเบื้องบนก็เคลื่อนตัวอีกครั้งและมีแสงสีขาวปรากฏขึ้นในม้วนหนังสือ อันดับใหม่ได้รับการอัปเดตแล้ว ผู้ปลูกฝังทุกคนในพื้นที่รกร้างมุ่งความสนใจไปที่รายการเพราะพวกเขารู้ว่ามันกำลังจะสิ้นสุดลง อันดับหนึ่ง ซานลี่ลูกชายศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลลี่โบราณที่มีมรดกอันลึกซึ้งที่แข็งแกร่ง เขาเกิดมาพร้อมกับร่างดาบแห่งความโกลาหลซึ่งเป็นร่างกายอันดับหนึ่งของโลก เขาเป็นบุตรชายของผู้เฒ่าแห่งตระกูลหลี่และเป็นเทพธิดาจากอาณาจักรบน เขาอยู่ยงคงกระพันและไม่พ่ายแพ้ นับตั้งแต่เขาเปิดตัวเขาได้เอาชนะศัตรูทั้งหมดด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว และไม่มีสักครั้งที่จะทำให้เขาเคลื่อนไหวครั้งที่สองได้ เขาเป็นพี่ชายของเวนิสเขามีสายเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุดของตระกูลลี่ที่สืบทอดมาจากอาณาจักรบนเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีเขามีฐานการฝึกฝนของแนเซนโซเรียวระดับเจ็ดพร้อมรากฐานที่มั่นคงรางวัล การขึ้นสู่สวรรค์ของเจตนาดาบและโทเค็นศาลาสวรรค์ ผู้ฝึกฝนทุกคนตกตะลึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งตระกูลโบราณอื่นๆและพลังอันทรงพลังตระกูลหลี่ได้รับมรดกมาจากอาณาจักรบนจริงๆและมีอัจฉริยะที่โดดเด่นปรากฏว่าเป็นหนึ่งในล้านปี สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือผู้กระทำความชั่วร้ายทั้งสองคนในตระกูลหลี่จริงๆแล้วเป็นลูกของเทพธิดาในอาณาจักรบน เบื้องหลังดังกล่าวลึกซึ้งมาก รางวัลนั้นใจกว้างมากจนสามารถอัปเกรดเจตนารมณ์ของดาบได้ ผู้กระทำความชั่วร้ายจะยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าการใช้ Heavenly Token คืออะไรแต่ฟังดูน่าทึ่งมาก ของรางวัลจะได้รับในอีก ห้า วันต่อมาส่วน Heavenly Token คุณสามารถใช้มันเพื่อถามอะไรก็ได้ เช่นโอกาสโอกาสคำถามข้อห้ามใดๆและที่นั่งนี้จะตอบให้คุณแต่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ใช้มันอย่างชาญฉลาด ผู้ที่ไม่อยู่ในรายชื่อและไม่พอใจ อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีคุณสามารถท้าทายทุกคนในรายชื่อได้ และหากคุณเอาชนะพวกเขาได้รางวัลจะเป็นของคุณโดยจะอนุญาตได้เพียง ห้า วันเท่านั้น บูม เสียงอันสง่างามดังก้องไปทั่วดินแดนรกร้างและผู้ฝึกฝนทุกคนต่างเดือดพล่านและรู้สึกตื่นเต้นทันที แต่กองกำลังทั้งหมดเคร่งขรึมเพราะพวกเขารู้ว่าคราวนี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และครอบครัวโบราณจะปรากฏขึ้นในโลก ตระกูลหลี่โบราณ ในห้องขุนนางที่เต็มไปด้วยพลังประหลาด หญิงสาวเดินเข้าไปข้างในแล้วพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ พี่ชายคุณถูกเปิดเผยในรายการเบื้องหลังของเราก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน ฉันคิดว่าสิ่งที่ตาบอดบางอย่างจะท้าทายเราทั้งคู่ ซานลืมตาขึ้นและมองดูน้องสาวของเขาแล้วส่ายหัวเล็กน้อย สาวน้อยตอนนี้โลกรู้เกี่ยวกับเราแล้วคุณคิดว่าพวกเขามีความกล้าที่จะท้าทายเราไหม โดยเฉพาะฉันฉันยังสามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญขอบเขตการเปลี่ยนแปลงธรรมดาธรรมดาได้อีกด้วย เขาพูดพร้อมกับยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา ทันใดนั้นประตูก็ถูกเปิดออกและมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาด้วยท่าทางและท่าทางที่ดี เธอคือซีน่าเย่มารดาของพี่น้องสองคน แม่ เวนิสกระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของแม่แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสบถ แม่ศาลาสวรรค์เปิดโปงเจ้าเจ้าสามารถเอาชนะผู้นำของศาลานั้นได้หรือไม่ ซีน่าแค่ยิ้มให้ลูกสาวของเธอแล้วมองดูลูกชายของเธอ เธอพูด คุณทั้งสองตามฉันมาผู้เฒ่าและบรรพบุรุษทุกคนโทรหาคุณ พ่อของคุณก็อยู่ด้วย ในขณะที่ตระกูลหลี่อยู่ในการประชุม ลูก้าบนศาลาสวรรค์กำลังนั่งสบายๆเพื่อฟังเสียงของระบบบนหัวของเขา ติ้งขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ทำรายการสำเร็จ คุณได้รับ ห้าพัน คะแนนสวรรค์ ติ้งขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่ได้รับความศรัทธา คุณจะได้รับ ห้าพัน คะแนนสวรรค์ ติงเจ้าภาพยินดีด้วยคุณได้รับองครักษ์สวรรค์แล้ว ติงเจ้าภาพแสดงความยินดีที่ได้ภูเขา มังกรสวรรค์ ชื่อ ลูก้าเซเลสเชียล ตัวตน หัวหน้าของตำหนักลับสวรรค์ อาณาจักร อาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงระดับหนึ่ง ฟิสิกส์ ร่างกายเทพสวรรค์ดวงตาแห่งความจริง คะแนนสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สัตว์พาหนะ มังกรสวรรค์ พลังแห่งสวรรค์ เฮฟเวกาด ระบบใช้ ห้าพัน แต้มเพื่อยกระดับฐานการฝึกฝนของฉัน ลูก้าหลับตาลงและพลังงานอันมหาศาลไหลเวียนอยู่ในตันเถียนของเขา อาณาจักรของเขายังคงรุ่งโรจน์และเขาประสานรากฐานของเขาอย่างชำนาญ จุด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  ห้าวันต่อมา ลูก้าลืมตาขึ้นและออร่าอันสง่างามก็แผ่กระจายออกมาจากร่างกายของเขา รากฐานของเขาแข็งแกร่งขึ้นอาณาจักรของเขาก็ขึ้นสู่ระดับสูงสุดเช่นกัน ยังไงก็ตามระบบผู้พิทักษ์สวรรค์มีประโยชน์อะไร ทันใดนั้นข้อมูลก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา เขาแปลกใจเล็กน้อยเพราะจริงๆแล้วผู้พิทักษ์สวรรค์มีสมาชิก สามสิบ คนและความแข็งแกร่งและตำแหน่งของพวกเขาถูกแบ่งตามระดับของพวกเขา ผู้พิทักษ์สวรรค์มีแม่ทัพห้าคนซึ่งมีฐานการฝึกฝนในระดับที่สามของอาณาจักรความทุกข์ยากแม่ทัพทั้งห้าเป็นผู้นำของพวกเขา ถัดไปคือผู้บัญชาการทั้งห้าที่มีฐานการฝึกฝนของจุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งชีวิตและความตาย ต่อไปผู้พิทักษ์สวรรค์ทั้งยี่สิบคนเรียกว่าอีลิทโดยฐานการฝึกฝนทั้งหมดของพวกเขาคือเนวาน่าเรียว หลังจากอ่านข้อมูลตรงหน้าแล้วลูก้าก็พอใจหากมีใครมายุ่งกับเขาเขาจะต้องบดขยี้พวกเขาอย่างแน่นอน เขาขยับความคิดและมังกรฟ้าขาวตัวใหญ่ก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา ศาลาสวรรค์ยังมีสถานที่สำหรับภูเขาของเขาด้วย เขามองไปที่มังกรยักษ์และสังเกตว่าฐานการฝึกฝนของมังกรตัวนี้สูงกว่านายพลจริงๆอาณาจักรความทุกข์ยากระดับห้า บทที่หก เขามองดูท้องฟ้าและรายการไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยหลังจากผ่านไปห้าวัน ในช่วงห้าวันนี้ห้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถือกำเนิดตามมาด้วยตระกูลโบราณ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ยังมีการต่อสู้และการแข่งขันมากมาย และคุณป้าหลายคนที่หยิ่งผยองท้าทายรายชื่ออัจฉริยะ แต่ไม่มีใครประสบความสำเร็จและแทนที่พวกเขาได้ ผู้ที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีบางรายเคลื่อนไหวแต่ก็ถูกยกเลิกโดยรายชื่อที่แขวนอยู่เหนือท้องฟ้า ผู้เพาะปลูกที่น่าสงสารถูกแสงสว่างกระทบ ผู้ปลูกฝังทุกคนในดินแดนรกร้างมองดูท้องฟ้าอย่างคาดหวังเพราะพวกเขารู้ว่ารางวัลจะถูกแจกจ่ายในวันนี้ เสียงอันสง่างามดังก้องไปทั่วอีสต์ดีโซลาตวน รางวัลจะมอบให้ในวันนี้ แสงสีขาวหลายดวงบินไปในทิศทางที่แตกต่างกัน พระภิกษุทั้งหลายก็ดูแต่ในความอิจฉา พวกเขาไม่กล้าฉกสิ่งของเพราะรายการสวรรค์ชั่วร้ายเกินไปและคุณจะถูกแสงสว่างโจมตี ภายในห้าวันนี้พระภิกษุจำนวนมากพยายามที่จะแทนที่แมดแมนชูแต่เขาเข้าร่วมกับซาเบอร์ซาเครตแลนด์ในฐานะลูกศิษย์โดยตรงของปรมาจารย์นิกาย ดังนั้นพวกเขาจึงลืมเรื่องนี้ไป เสียงที่สง่างามมากดังขึ้นอีกครั้งและผู้ฝึกฝนทุกคนก็มองดูท้องฟ้า เดือนหน้าผอมาจะประกาศรายชื่อหัวหน้า ปรมาจารย์ ผู้ที่อยู่ในอันดับจะได้รับรางวัลมากมาย ไม่อนุญาตให้มีการโกงและจะถูกลงโทษ บูม เสียงดังกล่าวทำให้เกิดความโกลาหลและทุกครอบครัวเริ่มให้ทรัพยากรแก่ผู้เฒ่าของตนเพื่อพัฒนาฐานการเพาะปลูก ตระกูลหลี่โบราณ ในห้องโถงอันสง่างามมีสีหน้าเคร่งขรึมเขียนบนใบหน้าของพวกเขา ชายชราคนหนึ่งเริ่มอ้าปากพูดด้วยน้ำเสียงที่มีเกียรติ เดือนหน้าฐานการฝึกฝนปรมาจารย์จะถูกเปิดเผย แอลมันจะทำให้เกิดความโกลาหลในดินแดนรกร้างทั้งหมดอย่างแน่นอน แม้แต่ในทวีปฟ้าลึกทั้งหมดหากพวกเขารู้เรื่องนี้ เขาเป็นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลหลี่ที่มีฐานการฝึกฝนของอาณาจักรความทุกข์ยากระดับ สาม ชายวัยกลางคนที่นั่งบนที่นั่งหลักลืมตาขึ้นและพูดอย่างใจเย็น จะต้องกลัวอะไรเล่าตระกูลหลี่ของเราแข็งแกร่งพอที่จะบดขยี้พวกเขา น้ำเสียงสงบแต่เต็มไปด้วยน้ำเสียงที่ครอบงำ เขาคือชาติหลี่รู้จักกันในนามเทพดาบเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วใบหน้าของเขาเหมือนดาบที่คมกริบและมีโมเมนตัมที่แข็งแกร่ง เด็กสองคนนั้นอยู่ที่ไหน เขาถามด้วยเสียงต่ำ ทั้งสองคนมีการฝึกฝนอย่างใกล้ชิด หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนพวกเขาจะก้าวหน้าอีกครั้งอย่างแน่นอน ตำหนักลับสวรรค์นั้นร่ำรวยและใจกว้าง ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย แม้ว่าพวกเขาจะใจกว้างแต่เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับพวกเขา แม้แต่ครอบครัวในอาณาจักรบนก็สามารถอนุมานได้ ศาลาลับแห่งสวรรค์นั้นแข็งแกร่งและลึกลับมาก แชทพูดอย่างจริงจังคราวนี้สีหน้าของเขาดูเคร่งขรึม เพราะตามข่าวของภรรยาของเขาโรงไฟฟ้าที่แข็งแกร่งในอาณาจักรบนอาเจียนออกมาเป็นเลือดโดยการอนุมานความลับและพวกเขาไม่ได้รับอะไรเลย ยังไงก็ตามสัญลักษณ์นี้และเราจะทำยังไงดีพลังอันยิ่งใหญ่ที่กล่าวมาสามารถช่วยได้ทุกอย่าง เขาสามารถตอบอะไรก็ได้แม้กระทั่งข้อห้ามหรือมองหาโอกาส ผู้อาวุโสคนที่สองเปิดปากนี้ในขณะนั้น และทั้งห้องก็เงียบลองอ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีแชทก็เปิดปากและตัดสินใจในที่สุด หลังจากที่ทั้งสองออกจากธรรมเนียมแล้ว ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ก็ติดตามพวกเขาไปที่ศาลาลับสวรรค์ จากนั้นลองสาวเวนิสถ้าเธอได้รับการยอมรับว่าเป็นสาวกโดยพลังอันยิ่งใหญ่ อะไร คุณพัฒน์แน่ใจแล้วเหรอ ขอถามบรรพบุรุษก่อนเถิดท่านปรมาจารย์ใจเย็น แชทมองไปที่ผู้เฒ่าด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า ฉันคิดว่าบรรพบุรุษจะเห็นด้วยกับฉัน การปล่อยให้เด็กผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นสาวกของตำหนักสวรรค์นั้นไม่เสียหายอะไร มันจะมีแต่ผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ผู้อาวุโสมองดูผู้เฒ่าของพวกเขาด้วยความประหลาดใจและเสียงเก่าๆก็ดังขึ้นในส่วนลึกของดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลหลี่ ฉันเห็นด้วยให้หลานสาวผู้ล้ำค่าของฉันลองดูสิ ผู้อาวุโสและสมาชิกหลักของตระกูลหลี่ทุกคนมองดูทิศทางของดินแดนบรรพบุรุษด้วยความตกใจและประหลาดใจ เพราะเสียงนั้นฟังดูเป็นพ่อของแชท ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษในครอบครัวของพวกเขา ผู้ฝึกฝนจากจุดสูงสุดของทริบูเลชันเรียวสัตว์ประหลาดเก่าแก่ที่มีชีวิตอยู่มาหมื่นปี โอดาลี่เป็นที่รู้จักในนามคนขายเนื้อเมื่อหมื่นปีก่อน เขาสังหารศัตรูจำนวนมากด้วยดาบ เขามีอารมณ์รุนแรงและมักจะให้ความสำคัญกับครอบครัวของเขาอยู่เสมอ โดยเฉพาะหลานชายและลูกสาวคนโตของเขา ในพื้นที่ที่โดดเดี่ยวมากหมู่บ้านแห่งหนึ่งถูกซ่อนไว้และเต็มไปด้วยบรรยากาศอันเงียบสงบในสภาพแวดล้อม ชายวัยกลางคนมองท้องฟ้าและดวงตาของเขาดูเหมือนจะทะลุผ่านเมฆที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายไมล์ จู่ๆฉันก็รู้สึกไม่สบายใจผู้ชายตัวเล็กคนนั้นถูกเปิดเผยโดยตำหนักลับสวรรค์จริงๆแม้ว่าฉันจะถูกเปิดเผยไม่ช้าก็เร็วก็ตาม เขาพึมพำด้วยเสียงแผ่วเบาและชายชราก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา คุณกำลังคิดถึง Secret Bench หรือเปล่าเด็กน้อย ชายชราถามด้วยรอยยิ้มมองดูชายวัยกลางคนที่อยู่ตรงหน้าเขา ผู้เฒ่าเราจะเกิดครั้งนี้หรือไม่ บรรพบุรุษหลายคนหลับไหลอยู่หากมีคนกำหนดเป้าหมายเราคงเป็นเรื่องยากมาก เบนมองชายชราแล้วพูดช้าๆ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องไปกังวลหรอกมันเป็นโชคชะตาปล่อยให้ธรรมชาติจัดการมันไป หลังจากทิ้งคำพูดไว้ชายชราก็หายไปในพริบตา ชายชราคนนั้นคือคุณปู่เบนชายผู้แข็งแกร่งมากหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากสงคราม ไม่มีเวลาในการฝึกฝนและหนึ่งเดือนผ่านไปในชั่วพริบตา ในศาลาลับสวรรค์ลูก้ามองดูท้องฟ้าและถอนหายใจแม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นผู้ปลูกฝังแล้ว แต่เขาก็ชอบกินเช่นกันและในเดือนที่ผ่านมาเขาก็ทำอาหารกินเองอยู่เสมอ เขาต้องการสาวใช้หรือคนรับใช้จริงๆแต่ไม่มีว่าง ชื่อ ลูก้าเซเลสเทียล ตัวตน หัวหน้าของตำหนักลับสวรรค์ อาณาจักร อาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงระดับหนึ่ง ฟิสิกส์ ร่างกายเทพสวรรค์ดวงตาแห่งความจริง คะแนนสวรรค์ หกพัน สัตว์พาหนะ มังกรสวรรค์ พลังสวรรค์ ผู้พิทักษ์สวรรค์ เมื่อดูข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าเขา ลูก้าก็แตะนิ้วของเขาแล้วพูดด้วยเสียงต่ำ ระบบฉันต้องแลกคะแนนเท่าไหร่เกี่ยวกับผู้อาวุโสสูงสุดใน East Desolation Host คุณต้องมี หนึ่งพัน แต้มเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล บทที่ เจ็ด host คุณต้องมี หนึ่งพัน แต้มเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล เอาละแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับผู้อาวุโสสูงสุดและหัวหน้า และยังหักคะแนนอีก หนึ่งพัน คะแนนเป็นรางวัลของพวกเขา หลังจากนั้นไม่นานข้อมูลขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ดินแดนรกร้างทั้งหมดตื่นเต้นกับรายการใหม่ และทุกคนต่างรอคอยอย่างอดทน แสงสีทองปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและม้วนคัมภีร์ก็ถูกปล่อยออกมา หัวหน้า สิบห้า อันดับแรกและผู้เฒ่า ทันใดนั้นพื้นที่รกร้างทั้งหมดก็เงียบลงและเฝ้าดูอันดับด้านบนอย่างระมัดระวัง สิบห้า อันดับสูงสุด ลูซิโอ หว่องผู้นำองค์กรกลางคืน เขามีชีวิตอยู่มานานกว่า สามพัน ปีและมีฐานการฝึกฝนของขอบเขตนิพพานระดับ แปด รางวัล เทคนิคการฝึกฝนระดับศักดิ์สิทธิ์ สิบสี่ อันดับสูงสุด แท่งงงโพผู้นำองค์กรเงา เขามีอายุมากกว่า สามพัน ปีและมีฐานการฝึกฝนของจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรนิพพาน รางวัล ยาเม็ดทองคำ สามารถรักษาอาการบาดเจ็บเก่าทั้งหมดได้ สิบสาม อันดับสูงสุด เฟอร์นันหอยู่หัวหน้าสถาบันศิลปะการต่อสู้เป็นผู้นำที่ฉลาดและมีนิสัยดีเขายังได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะเมื่อไม่กี่พันปีก่อน เขามีฐานการฝึกฝนของอาณาจักรแห่งชีวิตและความตายระดับหนึ่งรางวัล เม็ดยาขึ้นสู่สวรรค์ สามารถทำลายอาณาจักรเล็กๆได้ เมื่อดูอันดับเหนือผู้ฝึกฝนทั้งหมดดูน่าประหลาดใจโดยเฉพาะอันดับ สิบสาม เพราะพวกเขารู้จักคณบดีสถาบันศิลปะการต่อสู้และเขามีชื่อเสียงอย่างมาก พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าคณบดีจะทำลายอาณาจักรแห่งชีวิตและความตายได้อย่างแท้จริง คุณต้องรู้ว่าการทะลุผ่านเนวาน่าคุณต้องทำให้จิตใจของคุณสงบลงและต่อสู้กับปีศาจหัวใจของคุณ แต่อาณาจักรชีวิตและความตายนั้นแตกต่างกัน คุณต้องเข้าใจความหมายระหว่างชีวิตและความตายอย่างถ่องแท้ เลื่อนด้านบนย้ายอีกครั้งและอันดับใหม่ได้รับการ refresh สิบสอง อันดับสูงสุด เบนนี่ด้วนหัวหน้ากลุ่มยาพาวิลเลียน เขาเกิดมาพร้อมกับตัวยาซึ่งดีต่อการกลั่นยา เขารักการขัดเกลามากกว่ารักชีวิตของตัวเอง นอกจากนี้เขายังมีฐานการฝึกฝนของอาณาจักรแห่งชีวิตและความตายระดับสามรางวัล สูตรยาแห่งชีวิตและความตาย สิบเอ็ด อันดับสูงสุด คูซานจางปรมาจารย์นิกายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เซเบอร์ เขาดูร้ายเหมือนเซเบอร์นอกจากนี้เขายังมีฐานการฝึกฝนแห่งชีวิตและความตายระดับเจ็ดรางวัล อาวุธเซเบอร์ระดับพระเจ้าและความตั้งใจของเซเบอร์ เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อดูอันดับข้างต้นทุกคนต่างก็ประหลาดใจเพราะดินแดนศักดิ์สิทธิ์กระบี่ไม่ติดอันดับสิบอันดับแรก ในเมืองยาเม็ดนักเรียนยาทุกคนรู้สึกตื่นเต้นหลังจากเห็นอันดับและรางวัลจากหัวของพวกเขา พวกเขาเงยหน้าขึ้นและภูมิใจที่ได้เป็นผู้ฝึกฝนโอสถ แสงสีขาวด้านบนจะเคลื่อนที่อีกครั้งและอันดับใหม่จะปรากฏในการเลื่อน สิบอันดับสูงสุด ซีโนมูปรมาจารย์นิกายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง เขาเป็นผู้ปลูกฝังอาณาจักรแห่งชีวิตและความตายระดับเจ็ดเขาใจดีและเข้าถึงได้ง่ายครั้งหนึ่งเขาเคยเอาชนะปรมาจารย์นิกายอื่นๆในขนมหวานภาคเหนือในการดวลที่ยุติธรรม รางวัล ยาเรียวแอสเซนชันและไลท์ออฟสามารถช่วยให้คุณดูดซับพลังงานได้ เก้า อันดับสูงสุด แซกเจียงผู้เฒ่าแห่งตระกูลเจียงโบราณ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรแห่งชีวิตและความตายระดับแปดเขาสามารถต่อสู้ได้อย่างเท่าเทียมกันในอาณาจักรแห่งชีวิตและความตาย รางวัล ยาเรียวแอสเซชันและไวนางฟ้า สามารถช่วยให้คุณเพิ่มพลังวิญญาณของคุณได้ แปด อันดับสูงสุด ลู่ฮานหลูผู้เฒ่าแห่งตระกูลหลูโบราณเขาเป็นคนดุร้ายที่มักจะให้เหตุผลด้วยกำปั้น เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งในจุดสูงสุดแห่งชีวิตและความตาย รางวัล อาวุธถุงมือระดับพระเจ้าและของเหลวศักดิ์สิทธิ์ สมควรแก่พระสังฆราชแห่งตระกูลโบราณ พวกเขากำลังครอบงำและหยิ่ง ผู้ฝึกฝนทุกคนต่างประหลาดใจหลังจากได้เห็นการจัดอันดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรางวัลก็มีน้ำใจเช่นเคย ในเกาะมังกร ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มังกรมีอาณาเขตของตนเอง ศิษย์รุ่นเยาว์และเด็กๆจำนวนมากกำลังเล่นอยู่ในเกาะที่เปิดโล่ง อย่างไรก็ตามมีการประชุมระดับสูงเกี่ยวกับตำแหน่งที่สูงขึ้นของดินแดนศักดิ์สิทธิ์มังกร คุณคิดว่าอันดับของที่นั่งนี้คืออะไร ตรงกลางห้องโถงชายวัยกลางคนผู้สง่างามซึ่งเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเขา ดวงตาของเขาเหมือนคบไฟและออร่าของเขาก็ท่วมท้น ฉันคิดว่าพ่อจะเป็นอันดับหนึ่งไม่มีใครสามารถเอาชนะคุณได้ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เดรกลองกล่าวอย่างมั่นใจเขาโน้มน้าวใจพ่อของเขาอย่างมาก ใช่แล้วหัวหน้านิกายฉันก็คิดว่าคุณจะอยู่ด้านบน ผู้เฒ่าคนอื่นๆก็แสดงความเห็นเช่นกัน ฉันคิดว่าปรมาจารย์นิกายจะอยู่ในสามอันดับแรก คราวนี้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นและมาจากผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ที่เงียบไปก่อนหน้านี้ อธิบายมาสิพี่ใหญ่ ริวหลงมองไปที่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ด้วยรอยยิ้มและพูดอย่างใจเย็น ทุกคนในห้องโถงหลักมองไปที่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่และรอคำตอบของเขา ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่สูดลมหายใจลึกและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ง่ายๆปรมาจารย์สำนักฟีนิกซ์ก็แข็งแกร่งเช่นกัน และเราไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของเธอไปถึงไหนแล้ว นอกจากนี้ยังมีตระกูลหลี่และหมู่บ้านโบราณที่เรียกว่าหมู่บ้านทั้งสองคอนมีภูมิหลังที่ลึกซึ้ง อย่าลืมหัวหน้าของตำหนักสวรรค์ด้วย หากนับแล้วอันดับจะไม่สามารถคาดเดาได้อีกต่อไป ริวมองไปที่ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ด้วยความเห็นชอบและพยักหน้า ถูกต้องมารอดูกันว่าจะเข้าสามอันดับแรกหรือห้าอันดับแรกได้ ทันใดนั้นท้องฟ้าเหนือดินแดนรกร้างก็เคลื่อนตัวอีกครั้ง และรายการใหม่ก็ปรากฏขึ้นในม้วนหนังสือ เจ็ดอันดับสูงสุด จากกินมิดไนท์ปรมาจารย์นิกายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เขาถือเป็นอัจฉริยะเมื่อหลายพันปีก่อน เขาเชี่ยวชาญความสามารถประเภทต่างๆ และเขามีฐานการฝึกฝนของอาณาจักรความทุกข์ยากระดับสามรางวัล ดักสุตราและดักออฟ สามารถช่วยให้คุณดูดซับพลังงานมืดได้ ผู้ติดอันดับหก อัลเดนซูผู้เฒ่าแห่งตระกูลซูโบราณเขามีกระดูกชั้นยอดและมีชื่อเสียงในการรบครั้งหนึ่งเมื่อพันปีก่อน เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรความทุกข์ยากระดับห้ารางวัล ของเหลวศักดิ์สิทธิ์สองหยดและผลดาบ ห้าอันดับสูงสุด วินเซนต์จีผู้เฒ่าแห่งตระกูลจีโบราณเขามีร่างกายแห่งแสงสว่างเขาเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่เร็วที่สุดในทวีปลมปราณฟ้าเนื่องจากทักษะและความสามารถของเขา เขามีฐานการฝึกฝนของอาณาจักรความทุกข์ยากระดับหกรางวัล ลูกปัดสายฟ้าและผลไม้สายฟ้า กองกำลังโบราณทั้งหมดมองดูท้องฟ้าด้วยสีหน้าเคร่งขรึม รางวัลนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวมาก ผลดาบและผลแห่งแสงที่พวกเขาได้ยินเฉพาะในตำนานหรือในหนังสือเท่านั้น ฉันแค่ไม่รู้ว่าตระกูลหลี่จะยังคงเป็นคนแรกในครั้งนี้หรือไม่ ผู้เฒ่าแห่งตระกูลจีมองดูท้องฟ้าและถอนหายใจจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความสุขเพราะอันดับของเขา เขากังวลเพราะโลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และจะเข้าสู่ยุคใหม่ นอกจากนี้เขายังดูจริงจังเพราะสองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ปรากฏในไม่ช้า นั่นหมายความว่าความแข็งแกร่งของพวกมันน่ากลัวยิ่งกว่าเมื่อก่อน บทที่ แปด วงเล็บปิด ครอบครัวซูและจีมีความผูกพันกันจริงๆ และพวกเขามีศัตรูร่วมกันซึ่งก็คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์มังกรและฟีนิกซ์ อีกไม่นานการต่อสู้ก็จะปะทุขึ้น ทันใดนั้นผู้ปลูกฝังทุกคนก็มองดูท้องฟ้าเบื้องบน รายการได้รับการ refresh อีกครั้งและอันดับใหม่ก็ปรากฏขึ้น สี่อันดับสูงสุด เซซิลเฟิงปรมาจารย์นิกายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์ เธอเป็นผู้หญิงสวยที่ชอบสวมเสื้อคลุมที่ร้อนแรงอยู่เสมอ เธอมีนิสัยที่สูงส่งและมีท่าทางเหมือนราชินีที่แท้จริง เธอเกิดมาพร้อมกับเลือดของนกฟีนิกซ์หลากสีสัน ฐานการฝึกฝนอยู่ที่อาณาจักรความทุกข์ยากระดับ แปด รางวัล ขวดแก่นแท้ของเลือดฟีนิกซ์หลากสีสันและไข่ฟีนิกซ์หลากสีสัน สามอันดับสูงสุด ริวหลงปรมาจารย์นิกายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์มังกร ชายผู้แข็งแกร่งที่ครอบงำด้วยความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่ง ครั้งหนึ่งเขาเคยต่อสู้กับสองจุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากในเวลาเดียวกันและได้รับชัยชนะ เขาเกิดมาพร้อมกับเลือดมังกรเขียว เขามีฐานการฝึกฝนของจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรความทุกข์ยาก รางวัล หยดเลือดมังกรเขียวโบราณและโทเค็นศาลาลับแห่งสวรรค์ ในเกาะมังกรดินแดนศักดิ์สิทธิ์มังกร ริวหลงมองดูอันดับด้านบนด้วยสีหน้าจริงจัง ตระกูลหลี่ยังคงอยู่ในอันดับต้นๆฉันสงสัยว่าใครคืออีกคนหนึ่ง บางทีเจ้าของตำหนักลับสวรรค์อาจไม่รวมตัวเขาเองด้วย เขาพึมพำด้วยเสียงต่ำในความเป็นจริงเขาค่อนข้างมีความสุขเพราะรางวัล เขามองหาร่องรอยของมังกรเขียวอยู่ตลอดเวลาเมื่อรางวัลอยู่ในเส้นทางที่เขาจะก้าวไปสู่อาณาจักรต่อไปอย่างแน่นอน สำหรับโทเค็นความลับแห่งสวรรค์เขาตัดสินใจใช้มันเมื่อเขามีเวลาหรือจำเป็น ตระกูลหลี่โบราณ บรรยากาศตึงเครียดเพราะเหลือเพียงสองรายการเท่านั้น เมื่อมองดูท้องฟ้าเบื้องบนแชทค่อนข้างจริงจังเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเป็นสองอันดับแรกหนึ่งอันดับแรกจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ทันใดนั้นท้องฟ้าด้านบนก็ปกคลุมไปด้วยแสงสีขาวและมีอันดับใหม่ปรากฏขึ้น อันดับสอง ชาติหลี่ผู้เฒ่าแห่งตระกูลหลี่โบราณเขาเป็นที่รู้จักในฐานะเทพแห่งดาบในทวีปลมปราณฟ้า นับตั้งแต่เปิดตัวเขาไม่เคยพ่ายแพ้ พันปีก่อนเขาเดินทางไปยังดินแดนต่างๆและเอาชนะชายที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วน เขาเกิดมาพร้อมกับกระดูกดาบและวิญญาณดาบ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรกึ่งนักบุญ รางวัล ยาศักดิ์สิทธิ์และโทเค็นศาลาลับแห่งสวรรค์ ว้าว กองกำลังทั้งหมดมองไปที่ทิศทางของตระกูลหลี่ด้วยความตกตะลึงและสง่างาม สมาชิกปัจจุบันของตระกูลหลี่กำลังจะขึ้นสู่อาณาจักรบน ถ้ามันเกิดขึ้นเขาจะเป็นคนแรกที่ขึ้นไปในรอบหมื่นปี คุณต้องรู้ว่าหลังจากสงครามกับปีศาจเมื่อหมื่นปีที่แล้ว ไม่มีผู้ฝึกฝนที่ขึ้นสู่เบื้องบนเพราะทวีปท้องฟ้าลึกล้ำได้รับความหายนะครั้งใหญ่และรัศมีก็บางลง แต่เมื่อการปรากฏตัวของตำหนักลับสวรรค์แอร์และเม็ดยานักบุญ ทุกอย่างก็เป็นไปได้เมื่อคุณใช้ยาเซนพิวมันจะก้าวหน้าในเซนเรียวและขึ้นสู่อัปเปอร์เบลได้โดยไม่ยาก แชทลีมองดูอันดับของตัวเองและตอบแทนด้วยความตกตะลึง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาแสดงสีหน้าตกใจบนใบหน้า เขาไม่คาดคิดว่าตำหนักลับสวรรค์จะให้รางวัลแก่เขาอย่างไม่เห็นแก่ตัว สมาชิกคนอื่นๆของตระกูลลี่รู้สึกประหลาดใจและยินดีเพราะหากผู้เฒ่าของพวกเขาขึ้นสู่ตระกูลลี่ในอาณาจักรบนตำแหน่งของพวกเขาในตระกูลอมตะก็จะมั่นคง ขณะที่คนอื่นๆตกใจซานมองไปที่พ่อของเขาแล้วพูดอย่างใจเย็น ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณจะพาครอบครัวของเราไปสู่อีกระดับหนึ่งอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้นแชทก็มองดูลูกชายด้วยความโล่งใจ เขาและลูกชายมีสายเลือดบริสุทธิ์ของตระกูลหลี่ในอาณาจักรบน และพรสวรรค์ของพวกเขาช่างน่ากลัวจริงๆ หากวันหนึ่งเขาขึ้นไปเขาจะสบายใจที่จะทิ้งตระกูลหลี่โบราณไว้ในลูกชายของเขา ขอแสดงความยินดีกับพระปรมาภิไธย สวัสดีครับพ่อ ขอแสดงความยินดีกับพระปรมาภิไธย สวัสดีท่านลอร์ด ผู้อาวุโสคนอื่นๆก็เริ่มแสดงความยินดีเช่นกัน บูม ท้องฟ้าสั่นสะเทือนอีกครั้งและอันดับใหม่ก็ปรากฏขึ้น อันดับหนึ่ง เบนกู่หัวหน้าหมู่บ้านคนปัจจุบันของหมู่บ้านโบราณ เขาโหดร้ายต่อศัตรูแต่ใจดีต่อครอบครัวของเขา เขาแข็งแกร่งและอยู่ยงคงกระพัน เขาไม่เคยพบกับคู่ต่อสู้ในชีวิตของเขา เขาบดขยี้ความเย่อหยิ่งและมหาอำนาจมากมาย เขามีฐานการฝึกฝนของอาณาจักรกึ่งเซียน ถ้าไม่ใช่เพราะออร่าบางๆเขาก็จะเป็นเซียนอยู่แล้วรางวัล ยานักบุญ ชาแห่งการตรัสรู้หนึ่งถังและโทเค็นศาลาลับแห่งสวรรค์ อะไร ชาตรัสรู้ มีเฉพาะในหนังสือเท่านั้น ผู้ฝึกฝนทุกคนในดินแดนรกร้างตกตะลึงเพราะได้รับรางวัลมากมาย พวกเขายังแปลกใจที่มีชายผู้แข็งแกร่งที่จะขึ้นไปในอาณาจักรบนหาพลังงานทางจิตวิญญาณในทวีปท้องฟ้าที่ลึกซึ้งเพียงพอ จะมีการมอบรางวัลหลังจากหนึ่งปีรายการอื่นจะปรากฏขึ้นฉันหวังว่าผู้ฝึกฝนทุกคนจะเตรียมพร้อม เสียงอันสง่างามดังก้องไปทั่วอีสต์ดีโซเลชันหลังจากนั้นแสงสีขาวหลายดวงก็บินไปในทิศทางที่ต่างกัน และม้วนกระดาษด้านบนก็หรี่ลง ในภูเขาสวรรค์ ลูก้าที่กำลังดื่มชาอยู่ในห้องโถงหลักของตำหนักลับสวรรค์มองดูหน้าจอตรงหน้าเขา ชื่อ ลูก้าเซเลสเทียล ตัวตน หัวหน้าของตำหนักลับสวรรค์ อาณาจักร อาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงระดับหนึ่ง ฟิสิกส์ ร่างกายเทพสวรรค์ดวงตาแห่งความจริง คะแนนสวรรค์ สี่พัน สัตว์พาหนะ มังกรสวรรค์ พลังสวรรค์ ผู้พิทักษ์สวรรค์ ติงขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทำรายการสำเร็จ คุณได้รับ หนึ่งหมื่น คะแนนจากสวรรค์ ติงขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่ได้รับศรัทธาอันแข็งแกร่งในผู้เพาะปลูกรกร้าง คุณได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนสวรรค์ ติงเจ้าภาพขอแสดงความยินดีคุณได้รับเมจสวรรค์สองคน ขอแสดงความยินดีกับ host คุณได้รับทูตสวรรค์สี่คน ติงยินดีด้วยเจ้าบ้าน คุณได้รับสัตว์สวรรค์กิเลน เมื่อฟังระบบลูก้าก็พอใจเพราะมีรางวัลมากมายทุกครั้งที่เขาทำรายการสำเร็จ ชื่อ ลูก้าเซเลสเทียล ตัวตน หัวหน้าของตำหนักลับสวรรค์ อาณาจักร อาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงระดับหนึ่ง ฟิสิกส์ ร่างกายเทพสวรรค์ดวงตาแห่งความจริง คะแนนสวรรค์ สองหมื่นเก้าพัน สัตว์พาหนะ มังกรสวรรค์ กิเลนสวรรค์ พลังสวรรค์ ผู้พิทักษ์สวรรค์ สาวใช้สวรรค์ ผู้ส่งสารจากสวรรค์ ระบบผู้ส่งสารแห่งสวรรค์อยู่ที่ไหน และพื้นฐานการฝึกฝนของพวกเขาคืออะไร ข้อมูลมากมายปรากฏขึ้นต่อหน้าลูก้า และเขาก็พยักหน้าและตอบกลับ Heavenly Messenger อยู่ในโลกลับเหมือนกับคนอื่นๆทั้งสี่คนมีฐานการฝึกฝนของจุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยาก บทที่เก้า ด้วยความคิดเขาก็เรียกสาวใช้สองคนและอสูรของเขาออกมา กิลินปรากฏตัวครั้งแรกและยังมีความแข็งแกร่งระดับห้า Tribulation Realm เช่นเดียวกับ Heavenly Dragon จากนั้นผู้หญิงสองคนก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา คนหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากับเขาและอีกคนอายุ สิบเก้า ปี ลูก้ามองดูพวกเขาทั้งสองอย่างพึงพอใจ ทั้งคู่มีรูปลักษณ์ที่ดีและมีอารมณ์ที่ดี คุณชื่ออะไร เขาถามด้วยรอยยิ้ม ท่านหลอดเราไม่มีชื่อท่านสามารถตั้งชื่อน้องสาวของเราก็ได้ถ้าต้องการ พี่สาวคนโตพูดด้วยความเคารพ ลูก้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างไม่เป็นทางการ คุณเป็นผู้อาวุโสที่สุดดังนั้นฉันจะตั้งชื่อคุณว่าเซลีนเซเลสเชียลและน้องสาวของคุณจะถูกเรียกว่าเซเลนาเซเลสเชียลคุณทั้งสองคนจะเป็นคนรับใช้ของฉันและเป็นสมาชิก clan คุณอยู่ในกลุ่มเซเลเชียล พี่สาวสองคนคุกเข่าข้างหนึ่งแล้วพูดพร้อมกัน ครับท่านเราจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านตลอดไป เอาละลุกขึ้นมาเสิร์ฟอาหารให้ฉันหน่อย ลูก้าโบกมือแล้วพี่สาวทั้งสองก็ไปที่ห้องครัวทันที เขาขยับความคิดของเขาและผู้บังคับบัญชาและห้าองครักษ์สวรรค์ชั้นสูงก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา คุณชื่ออะไรผู้บัญชาการ เขาถามอย่างใจเย็น ท่านหลอดเรียกฉันว่าเกรก็ได้ ผู้บัญชาการตอบด้วยความเคารพ คุณและชนชั้นสูงทั้งห้าจะถูกมอบหมายที่ทางเข้าศาลาลับสวรรค์ของเรา คุณสามารถใช้พืชและผลไม้ใดก็ได้บนศาลาเมื่อใดก็ได้ที่คุณต้องการ เกรและยามทั้งห้าโค้งคำนับด้วยความเคารพและหายตัวไปในพริบตา ลูก้ากลับมาที่ห้องโถงหลักด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เพราะตอนนี้ศาลามีชีวิตชีวาขึ้นเล็กน้อย และเขาก็ไม่เหงาอีกต่อไป หลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้ว ลูก้าก็ตัดสินใจปิดประตูการฝึกอบรม ขณะที่เซลีนของเขาคือผู้ที่ปกป้องกฎหมายให้เขา และเซเลน่าจะเป็นคนที่จัดการเรื่องต่างๆในศาลาลับแห่งสวรรค์ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตา ห้าเดือนแล้วนับตั้งแต่ลูก้าเริ่มการฝึกแบบปิดประตู ลูก้าค่อยๆลืมตาขึ้นและพลังมาเจสติกก็ระเบิดออกมาในร่างกายของเขา เขารู้สึกมีพลังอย่างมากและผ่อนคลายหลังจากก้าวเข้าสู่อาณาจักรใหม่ เขามองไปที่หน้าจอด้านหน้าพวกเขาเพื่อตรวจสอบแผงข้อมูลของเขา ชื่อ ลูก้าเซเลสเชียล ตัวตน หัวหน้าของตำหนักลับสวรรค์ อาณาจักร จุดสูงสุดของอาณาจักรชีวิตและความตาย ฟิสิกส์ ร่างกายเทพสวรรค์ดวงตาแห่งความจริง คะแนนสวรรค์ เก้าพัน สัตว์พาหนะ มังกรสวรรค์ กิเลนสวรรค์ พลังสวรรค์ ผู้พิทักษ์สวรรค์ สาวใช้สวรรค์ ผู้ส่งสารจากสวรรค์ เขาต้องใช้คะแนน สองหมื่น แต้มเพื่อก้าวไปสู่จุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งชีวิตและความตาย ในช่วงเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นใน Eastern Desolation อัจฉริยะในดินแดนอื่นท้าทายผู้ฝึกฝนรุ่นเยาว์ในกองกำลังที่แตกต่างกัน เซเลน่าที่เบื่อเพราะเธอเป็นคนส่งข่าวให้พี่สาวคนโตของเขา ทุกวันจริงๆแล้วเล่นกับอสูรทั้งสองเธอมักจะขี่มังกรเพื่อล่าสัตว์หรือดึงกิเลนเข้าสู่การเล่น อย่ามองที่ใบหน้าที่ไร้เดียงสาของเธอ แต่เธอแข็งแกร่งมากในเซนเรียวตั้งแต่อายุยังน้อยและน้องสาวของเธออยู่ในจุดสูงสุดของเซนเรียว ในช่วงเวลานี้ The Heavenly Guard ได้ปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาเนื่องจากเวลาในโลกใบเล็กนั้นแตกต่าง วันหนึ่งข้างนอกก็เท่ากับสิบวันในโลกใบเล็ก ผู้พิทักษ์สวรรค์ทั้งหกที่อยู่ตรงทางเข้ายังปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาด้วยการกินผลไม้ศักดิ์สิทธิ์และชาตรัสรู้มากมายทุกวัน ดังนั้นความแข็งแกร่งทั้งหมดของศาลาลับสวรรค์นอกเหนือจากลูก้าก็คือ แม่ทัพทั้งห้ามีความแข็งแกร่งแห่งอาณาจักรความทุกข์ยากสูงสุด ผู้บัญชาการทั้งห้ามีความแข็งแกร่งของอาณาจักรความทุกข์ยากระดับห้า ชนชั้นสูง ยี่สิบ คนล้วนมีความแข็งแกร่งของชีวิตและความตายสูงสุด โฟร์แมสเซนเจอร์มีความแข็งแกร่งของ Semi Saint Real เซลีนมีความแข็งแกร่งของ Saint Peak เซเลน่ามีความแข็งแกร่งระดับกลางของอาณาจักรเซนต์ มังกรมีความแข็งแกร่งของอาณาจักรความทุกข์ยากสูงสุด กิเลนยังมีความแข็งแกร่งของจุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากอีกด้วย อาณาจักรแห่งนักบุญขึ้นไปมีระดับที่แตกต่างกัน แบ่งออกเป็นช่วงต้นกลางปลายและช่วงพีค โดยมีผู้บัญชาการสองคนปรากฏตัวต่อหน้าเขา ซึ่งก็คือผู้บัญชาการขาวและดำ คุณสองคนรับอย่างน้อยแปดคนและเดินทางไปยังดินแดนที่แตกต่างกันและรับสมัครผู้มีความสามารถที่ดีอย่างน้อยหนึ่งร้อยคนเพื่อเป็นนักรบสวรรค์ของฉันหลังจากเจ็ดเดือนให้กลับไปที่ศาลา ลูก้ามองดูพวกเขาทั้งสองแล้วพูดอย่างจริงจัง เขาจำเป็นต้องขยายกำลังของเขาโดยการรับสมัครสิทธิ์ แต่มันก็จะทำให้เกิดความตกใจเช่นกัน ผู้บัญชาการทั้งสองโค้งคำนับด้วยความเคารพและหายตัวไปในทันที ทันใดนั้นนักรบชั้นยอดก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาและโค้งคำนับด้วยความเคารพและกล่าวว่า ท่านลอร์ดเลดี้เซลีนเลดี้เซเลนามีชายชราและเด็กสาวอยู่ที่เชิงภูเขา พวกเขากำลังถือสัญลักษณ์ของเรา ลูก้ามองไปทางความว่างเปล่าและดูว่าใครคือผู้มาเยือน สาวน้อยคุณไปพาพวกเขาไปที่สวนฉันและพี่สาวของคุณจะรออยู่ที่นี่ ลูก้าพูดด้วยรอยยิ้มและหายตัวไปพร้อมกับเซลีน เซเลน่าจำอินรีบเพราะในที่สุดเธอก็จะได้พบกับผู้คนใหม่ๆ รีบไปซะ เธอบอกกับอีลิทการ์ด ที่ตีนเขาผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลหลี่และเวนิสรอคอยอย่างอดทน ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่คุณแน่ใจหรือว่านี่คือสถานที่ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย เวนิสมองดูสภาพแวดล้อมที่เรียบง่ายและพูดด้วยความสับสน สาวน้อยศักดิ์สิทธิ์ที่นี่สัญลักษณ์แห่งสวรรค์ชี้มาที่นี่ ตงหลี่พูดอย่างจริงจังขณะมองไปรอบๆโดยหวังว่าจะพบบางสิ่งบางอย่าง เฮ้ผู้เฒ่าคุณกำลังถือโทเค็นความลับแห่งสวรรค์ของเราอยู่หรือเปล่า เสียงที่ไพเราะแต่สง่างามดังก้องอยู่ในหูของพวกเขา และประตูอันกว้างใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา และมีเด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่ตรงกลางมันคือเซเลน่า ตงลี่มองไปที่เซเลน่าแล้วเขาก็รู้สึกถึงความกดดันอันยิ่งใหญ่ มันมีพลังมากกว่าผู้เฒ่าของเขาเอง พบกับผู้อาวุโส ตงหลี่ก้มศีรษะด้วยความเคารพและกดดันเวนิสให้โค้งคำนับอย่างประหม่า เขากังวลอย่างมากและหลังของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ คุณคงโง่แล้วที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องความทุกข์ยากระดับหนึ่งแต่เขาเกือบจะฉี่รดกางเกงแล้ว คุณสองคนไม่ต้องกังวลไปผู้หญิงคนนี้ใจดีมากและฉันจะไม่สนใจที่จะรังแกคนที่อ่อนแอ มากับฉันเร็วๆฉันจะนำทางคุณในสวนน้องสาวของฉันและหลอดกำลังรอคุณอยู่ เซเลน่าพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ในทางกลับกันเวนิสมองเซเลน่าด้วยความตกใจเพราะเธอรู้สึกว่าจริงๆแล้วเธอและอีกฝ่ายอายุเท่ากัน ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังเดินตงลี่และเวนิสก็ตกตะลึงมากขึ้นเพราะสถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนดินแดนแห่งนางฟ้ามากกว่า สมบัติอันล้ำค่าทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติที่นี่ และออร่าที่อยู่รอบๆก็ดีกว่าโลกภายนอกถึงพันเท่า